วันนี้จะพามาทานขนมวากาชิ หรือขนมญี่ปุ่นโบราณนั่นเองกับร้าน Homu ร้านขนมสีน้ำเงินที่เริ่มต้นด้วยความรัก ภายใต้คอนเซปต์กินขนมอารมณ์บ้านๆ Homu ในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าบ้านนะคะบรรยากาศในร้านอบอุ่นและเป็นกันเอง มีให้บริการ สอง ชั้นค่ะร้านจะมีป้ายเหลืองๆโลโก้เป็นโมจิหยดน้ำตั้งอยู่ หรือภาษาญี่ปุ่นเรียกว่ามิสุชิเกนโมจิ เมนูน่ารักมาก รูปทุกรูปวาดเองกับมือสำหรับขนมเนี่ยทางร้านทำเองกับมือทุกชิ้น คุมปริมาณต่อวันด้วยเพื่อรักษาคุณภาพไว้นะคะ ช่วงนี้ทางร้านแนะนำเป็นเมนูซากุระค่ะ ทางร้านนำเข้าวัตถุดิบเองจากญี่ปุ่นโดยตรงนะคะวันนี้ดิฉันสั่งชาดอกไม้ไปนะคะ
คะ
ขวดมาน่ารักมากหนึ่งขวดเนี่ยเทได้ประมาณ สี่ แก้ว จิบชานั้นขนมก็มาแล้วกับซากุระโมจิ ตัวโมจิยังมีความเป็นข้าวยังไม่ได้ละเอียดมาก นุ่มอร่อยและห่อด้วยใบซากุระดองเกลือรสเค็มของใบซากุระ ตัดกับไส้ถั่วแดงที่มีความหวานได้อย่างลงตัวละมุนละไมสุดๆเลยแกเอ้ยใบกระดอกก็ทานได้นะคะ และไฮไลท์ของร้านนี้นั่นก็คือโมจิหยดน้ำค่ะ หรือมิสุชิเกนโมจิ โมจิใสๆเด้งดึงเด้งดึงราดด้วยน้ำเชื่อมคุโรมิสึเสิร์ฟมาพร้อมกับผงคินาโกะหรือผงถั่วเหลืองญี่ปุ่นนั่นเองค่ะเข้าปากแล้วไหลลงคอแบบลืมกลืนเลยอะ่ะ
ค่ะ
มันดีมากเธอเราบอกเลย ร้าน Homu ตั้งอยู่ในซอยเจริญกรุง สี่สิบสี่ เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ถ้าใครมาเนี่ยเจ๊แนะนำให้มารถสาธารณะนะคะ เพราะในซอยไม่มีที่จอดรถค่ะ หรือเพื่อความชัวร์ก็ลอง inbox ไปถามหรือโทรมาสอบถามก่อนได้นะคะ เบอร์ติดต่อตามนี้เลย ใครที่มาลองแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย